สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษสิพาสู่ผู้สู่คนมากินส้มตำ ไก่ย่างค่ะ ส้มตำใส่บักกอก หอมๆค่ะ เผ็ดๆ แกมด้วยราดิชค่ะ แล้วก็ผักแป้นค่ะ แล้วก็แก่นแครอท บ่แม่นแก่นบักหุ่ง อยู่นี่แก่นก็บ่เหลือค่ะ กินหมดทุกอย่างค่ะ ผักใบเลื่อยค่ะ ไก่หนังกรอบๆเลยค่ะ เบิ่งแหม กรอบ กรอบมากค่ะ หมักผงไก่แดงนะ กะที่ขาดบ่ได้นั่นก็คือ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ นึ่งใหม่ๆเลยค่ะ บ่ยาก ไม่ซึง ไม่หวดนะคะ ง่ายๆค่ะ ใส่ตะแกรง ไผอยากถามกะถามมาได้ค่ะ ว่าเฮ็ดแนวใด ง่ายๆค่ะ สูตรต่างแดนค่ะ ขนมจีนก็มีค่ะ เผื่อถ้าไม่สะใจก็มีขนมจีนด้วย บ่รู้ว่าลูกชายสิมา ลูกชายว่าอยากกินไก่ว่าซั่นแม่ ว่าซั่นว่า เดี๋ยวสิแบ่งไว้ให้เพิ่นจักหน่อย บ่มาออกกล้องดอกค่ะ ลูกชายกำลังขี้อาย โอเคค่ะ ก่อนสิมากินกันกะฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องน้อยๆ ครัวอีสานกับแม่บ้านอังกฤษนะเด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะ ฮ้อนๆเลยค่ะ เบิ่ง เบิ่งไอควันฮวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวสิแบ่งไว้ให้ลูกชาย ปิ้นก่อนค่ะ ปิ้น <laughs> โอ้ ฮ้อน จับไม่ได้เลยค่ะ ฮ้อนๆค่ะ ฮ้อน จักสิกินหยังเนาะค่ะเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อค่ะเด้อ มีแต่ว่าเมนูตำบักหุ่งค่ะว่า ตำบักหุ่งต่างแดนนี่กะ โอ้ย สุดยอดแล้วค่ะ สุดๆไปเลย ผงหมักไก่แดงของอีซี่เห็นไหมคะ อีซี่ พูด ได้อยู่เมืองนอกก็ได้กินอยู่ค่ะ ซื้อเอานำพี่เพิ่นขายค่ะ เพิ่นขายของ เพิ่นเอามาแต่บ้านเฮาพู้นล่ะค่ะ กะแซ่บค่ะ ติดใจเลย ข้าวเหนียวเนี่ย ปั้นข้าวเหนียวกับไก่ให้นาง นางสิกินกับซอส ก็เลยเอาซอสแม็กกี้เห็นไหมคะ ก็เลยเอาถ้วยน้อยไว้ให้นาง นี่ค่ะ กินข้าวแล้วล่ะค่ะ อันนี้คือของว่างเพิ่น กินข้าวเรียบร้อยแล้ว กินอาหารเพิ่นเรียบร้อย เพิ่นละสงสัยสิได้กินแม่เฮ็ดกับข้าวไทย เพิ่นมัก คันว่าเป็นไก่ย่าง หมูย่าง หมูปิ้งนี่ โอ้ย มักซุอย่างเลยค่ะ มาค่ะมา แซ่บๆนำกัน ตำบักหุ่ง คุยคำใหญ่ๆเลยค่ะ ผักแบบ โอ้โห มาค่ะ มา ม้วน อันนี้ ม้วน ไปเรื่อย หอม หอมมาก ยาว ใส่ลาบเนาะค่ะเนาะ ผักไปเรื่อย นี่บักกอก ไก่อบร้อนๆ เลยค่ะ หมักไก่แดง แต่ว่าเฮาอบแล้ว หนังเพิ่นจะกรอบกรอบค่ะ กรอบ ค่ะ คำใหญ่ๆ เลย กินผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ ใช้มืออีกตามเคยค่ะ มา ลุย เปลือกบักนาวค่ะ ตอนพอดีคำค่ะ พอดีคำ หอมๆ ขาหลุดออกมา ผงหมักไก่อีซี่เห็นไหมคะ แซ่บ ไม่ต้องเติมอะไรเลย จบในถุงเดียว ตูดค่ะ ตูด <laughs> อื้อหือ สุดยอด หม่องแซ่บ มีผักเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ คันบ่มีผักอะ เหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง ลูกชายสงสัยนางสิฮู้ว่าแม่ถ่ายวิดีโอก็เลยบ่มา จงอิ่มๆ เดี๋ยวสิได้ซาวขนมจีนแล้วค่ะ หนังกรอบมากค่ะ น่ะ เปื่อย มาค่ะ มา โซยขนมจีน แซ่บๆ นำกันเลยค่ะ ไก่ตัวบักใหญ่เลยค่ะ ประมาณ 2 กิโล ไก่ฟรีเรนจ์เนาะค่ะเนาะ กะคันบ้านเฮากะไก่บ้านเนาะค่ะเนาะ จ้ำน้ำส้มตำ โอเคค่ะ เอาเพื่อนๆ เบิ่ง หอมปากหอมคอเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิไปกินต่อนะคะเนาะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาวเกิน อันนั้นลูกชายก็อยู่นี่อยู่ เดี๋ยวสิได้เอิ้นเพิ่นมาเอาแล้วค่ะ ข้าวเพิ่นสิเย็น สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็แซ่บคือเก่าค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ